ค่ะ
อ่าวันนี้คลิปเร่งด่วนของวาวาพาตะลุย มาแกะของเล่นของวาวากันดีกว่า นี่ โมเดลตัวใหม่น่ารักไหมคิมมี่อะไรเนี่ย คิมมี่แอนมิกิเหรอ
คิมมี่ไอมิกิเหรอคะ
ใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้สิ นั่นแหละ น่ารักไหม
ตัวนี้คือ
เฮ้ย
อุ้ย
ตกเลย ผมมาว่าน่ารักกว่า กว่า LOL อีกเนาะ ก็เลยบอกวาวาว่า ทีหลังไม่เอา LOL ละ เดี๋ยวต่อไปมาซื้อตัวนี้แทน
เราบอกว่าถ้าเกิดสอบได้ดีอีกอะค่ะ จะซื้อเป็นแพ็ค
อืม เหมายกแพ็คเลย ในแพ็คมันมีอยู่แปด แปดกล่อง
ดุย
แปดกล่องแปดลายไม่ซ้ำกันเลย อ่า ราคาก็ถูกกว่าด้วย อันนี้วาวาซื้อมาราคาเท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบเก้า จากราคาเต็ม สามร้อยหกสิบบาท
หกสิบ
ลดราคาให้
มาม่าค่ะช่วยด้วยกับมันเจ้า
อ่า ไปไหน เมื่อกี้ได้มาแล้วกล่องหนึ่ง อันนี้ตังวาวา อันนี้ตังอาม่า มา
ไปกันจ้ะ
อ่าไปแกะเลยค่ะ เดี๋ยวขอลุ้นก่อนได้ไหม เดี๋ยวให้เพื่อนลุ้นก่อน อันนี้คือลายทั้งหมดของเซตนี้ของกล่องนี้ อย่าพึ่งสิ ลายทั้งหมดของเซตนี้ในกล่องนี้ อ่า มีทั้งหมดอยู่เท่านี้ มีตัวพิเศษหายากอีกสองตัวด้วย ทายซิว่าวาวาจะได้ตัวไหนกัน ติ๊กตัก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  โอเค เฉลย เป็นไงลูก
ได้ตัวนี้
ตัวไหน ตัวไหนอะ <laughs> มันคือตัวไหนอะ มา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 ขอดูก่อน
ตัวนี้ค่ะมาม่า
โอ้มันคือตัวนี้ ว้าว อุ้ยตัวนี้น่ารักกว่าเมื่อกี้อีก ตัวนี้ ใช่ไหม ได้ตัวนี้ โอเค น่ารักดีฮะ
มันอยู่เวอร์ชันกล่องด้วยอะค่ะ
นี่ ตามกล่องเลย สุดยอด อ่ะ คราวนี้ได้โอเคแล้ว สวยดี อ้าว เฮ้ย แล้วตัวเนี้ย ตัวนี้น้อยใจนอน นอนจมอยู่ตรงนี้แล้ว อุ้ย สวยงาม น่ารัก เห็นไหม เป็นโมเดลเนาะ โมเดลสวยๆ น่ารัก น่ารัก
จะเต้
ในกล่องเขาก็จะมีเป็นการ์ดให้ว่าเราได้ตัวไหน มีการ์ดให้หนึ่งใบ แล้วก็มีอะไรให้อีก มีเป็น
แป๊บนึงนะคะ ขอกินหน่อย
หัวใจอันนี้ให้หนึ่งอันอุ้ยไม่รู้ว่าเป็นฐานหรอ
อ่ามาม่า
ทำหล่นแล้ว
ไม่ใช่ฐานค่ะ
มีฐานให้อีกอัน ไม่รู้เป็นฐานหรือเปล่าแต่รูปหัวใจ อ่ะ อย่าไปดมสิ
ดู
มันไม่ได้เอาไว้สำหรับให้ดมซะหน่อย อ่ะ มา ถือคู่กัน
อ่ะแต่แป๊บนึงค่ะ
ถือคู่กัน
ไม่ถึงเงินหน่อยหน่อย
<laughs> ถือคู่กัน
มาม่าค่ะชอบแม่ไงล่ะคะ
สวยไหม
โอเคโอเค
อื ม อ่า ให้ดู อ๋อ มันมีหางด้วย เดี๋ยวต้องต่อเติมหางก่อน หางอยู่ในถุง
หางด้วยเหรอคะ
นี่ไง มีหางด้วย เอาหางต่อก่อน
หางจะมามันมีแต่สีชมพูอะกันไม่เหมือนสีสันเหมือนเมื่อกี้เลย
นี่ไง เอาหางมาต่อก่อน ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดใครอยากได้แบบว่าครบเซตอย่างนี้ ก็คือต้องซื้อยกกล่อง ทั้งกล่องก็จะมีไม่ซ้ำกันเลย อ่า เราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงดวง ว่าเราจะได้ เฮ้ย ดีๆลูก
แล้วแตกหมด
โดน
อะไรทำแตกหมด
โดน ไปละ ไปละ สวยงามละ ไปละ โดนด่าละ
หยุดก่อนค่ะ
อ่า ใส่หางดีๆลูก ยัดลงไหมเนี่ย ยัดลงไหมเนี่ย อืม
อุ้ย
อ้าว ดีๆ ยัดลงดีๆ เปล่าหาง ลงยัง ลงเปล่า ดีๆ ดีๆ อืม ได้ไหม
แล้วค่ะ
แน่นยัง อ่า เป็นหางนี้ มีหางพร้อม ตัวพร้อม อ่า
มาม่าค่ะ วาวชอบตัวหนึ่งมากกว่าค่ะ
อืม
มาม่าค่ะบอกเราไงคะว่าของมาม่าไม่มีไม่มี
แต่มาไม่มีคืออะไร
หมายถึงของที่หมาชอบอะค่ะไม่มีไม่มี
เชอมาม่าชอบตัวไหนนะ เขาบอกว่าของหมด ของยังไม่เข้า อดหมดทุกอย่างเลย อ้าว ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเพื่อนๆด้วยนะคะ
และเพื่อนๆ <laughs> ไป บ๊ายบาย
หยุดก่อนค่ะ
อะไรอีกอะ
จริงใจอาลิอย่าลิเอิม จริงใจอาลิอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
อือหือ โอเคเลย บ๊ายบาย
ไปถึง กด subscribe ด้วยนะกดไลค์อย่างเดียวเนี่ย
ไป <laughs> ไปละ บ๊ายบายก่อน บาย
บ๊ายบายด้วยนะคะ
บุยบู